ถุงมือยางไนไตรเนี่ยเวลาสัมผัสสิ่งของไม่ว่าจะจับเป็นสิ่งของอะไรก็ตาม มันรู้สึกว่าจะแม่นยำกว่ากันค่ะ ยิ่งวันนี้นะคะพี่ตีจะต้องปอกกล้วย เพราะว่าเป็นแม่ค้าขายกล้วยปิ้งค่ะ และที่สำคัญเลยเวลาสัมผัสอาหารเนี่ยมันจะปลอดภัยแล้วก็สะอาดด้วย ถุงมือยางไนไตรจริงๆแล้วมีหลายสีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวใช้เป็นสีดำค่ะ ขณะที่สวมใส่เนี่ยถุงมือยางไนไตรไม่มีแป้งนะคะ เป็นถุงมือยางที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง พี่ตีสั่งซื้อมายกกล่องค่ะ จะมีให้เลือกทั้งหมดนะคะ ห้าสิบ คู่ หนึ่งร้อย คู่ หรือแบบยกลังก็มีนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย แนะนำยกลังคุ้มกว่า มีขนาดและไซส์ให้เลือกค่ะ คุณสมบัติของถุงมือยางไนไตรทนทานต่อสารเคมี สิ่งสกปรก สามารถใช้ทำงานโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใครกำลังมองหาอยู่ ต้องการที่จะใช้ถุงมือยางไนไตร พี่ตีมีทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ